พาสต้าอัญชันเส้นสดไส้กรอกผัดพริกแห้งทำง่ายนิดเดียวทำยังไงไปดูกันเลยดิบมีดังนี้ 1 แป้ง 2 อัญชัน 3 ไส้กรอกนั้นตั้งน้ำให้เดือดและใส่ดอกอัญชันลงไปเพื่อให้ได้น้ำอัญชัน นำน้ำที่ต้มอัญชันไว้ไปกรองและตั้งทิ้งไว้ให้เย็น ตวงแป้งสาลีอเนกประสงค์ตามสูตรที่เราจัดหามา เมื่อตวงแป้งเสร็จแล้วให้นำแป้งที่ตวงนั้นไปร่อนใส่อ่างผสม ทำรูตรงกลางของแป้งจากนั้นเทน้ำอัญชันลงไป ผสมแป้งและน้ำอัญชันให้เข้ากัน เมื่อแป้งและน้ำอัญชันผสมเข้ากันแล้ว ให้นำแผ่นแป้งไปรีดแป้งด้วยเครื่องรีดแป้ง จากนั้นนำแผ่นแป้งที่รีดแล้ว ไปทำเป็นเส้นพาสต้าตัดตามความยาวที่ต้องการ จากนั้นตั้งน้ำให้เดือดและนำเส้นไปต้มตามเวลาที่เรากำหนดไว้ เมื่อต้มเส้นเสร็จแล้วให้นำเส้นไปน็อกด้วยน้ำเย็น ผัดรสชาติซอสตามที่ต้องการและใส่เส้นไปผัดด้วย จากนั้นจัดลงจานให้สวยงาม